ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยและแขกรับเชิญในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราบอกเอาไว้ค่ะวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญนะคะ เป็นหนุ่มๆค่ะ ขอต้อนรับกับหนุ่มๆวงเป็นตาค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สตูดิโอของเราครึกครื้นขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
เสียงกงเสียงกรี๊ดก็มานะคะ
เขาเรียกว่าวงเป็นตานี่เขาเรียกว่าได้ได้ได้ฉายาอะไรของวงนะลูกทุ่งอะไรนะ
เป็นอีสานร็อกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นแนวอีสานร็อก
อีสานร็อกนะอ่ะก่อนอื่นเลยจะให้นะคะ แต่ละคนเนี่ยทักทายแฟนๆ แล้วก็แนะนำตัวนิดนึงอ่ะเริ่มจากด้านนี้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนฤทธิ์เป็นตามือกลองครับ
นี่
สวัสดีครับ ผมบอยเป็นตานักร้องนำครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมสุดใสเป็นตากีตาร์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับแฟดเป็นตาเบสครับผม
ต้องมีท่านะคุณนะ
สวัสดีครับผมคิโกะเป็นตาพินแคนโว
คิโกะ
ฝีไม้ลายมือของแต่ละคนในเรื่องของดนตรี โดยเฉพาะดนตรีพื้นบ้าน
เออ
คิโกะนี่ไม่ธรรมดาจริงที่เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน
ค่ะ
และในส่วนของเอ่อร็อกอีสาน ผมพูดถูกไหมร็อกอีสานใช่ไหม
ครับ
มันเป็นมาเป็นไปยังไงจนได้คำว่าร็อกอีสานนี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็ ก็น่าจะเป็นที่แนวเพลงของพวกเราครับ
ครับ
เป็นเพลงเปิดตัวแฟนใหม่ก็จะมีการดนตรีที่หนักแน่น แล้วก็มีเอ่อวัฒนธรรมอีสานนั่นก็คือเสียงโหวดมาคอกับเสียงดนตรี แล้วก็สำเนียงในเนื้อหาของเพลงครับ
ต้อง
เสียงอะไรนะคะ เสียงโหวต
เสียงโหวตครับ
โหวต
โหวต
โหวตนี่เป็นเครื่อง
เป็นเครื่อง
เครื่องดนตรีอีสานครับ
โชว์หน่อยไหมโชว์หน่อยไหม
อย่าง หนึ่งใช่ไหมยังไงคะมีมีมาไหมคะ
โชว์หน่อยไหมคิโกะคิโกะอ๋ออันนี้คือโหวตเป็นเครื่องถือว่าเป็นเครื่องดนตรีของของคิโกะประจำตัวเลยปะ
ครับ
ปกติถนัดอะไรมากกว่ากันระหว่างโหวตกับแคน
ถนัดเหรอถนัดถนัดโหวตมั้ย
อ๋อทุกคนทุกคนอย่าตื่นเต้นใจเย็นใจเย็นนะคะใจเย็นทุกคนนะคะเอออันนี้คือโหวตเดี๋ยวปล่อยให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหมคะเออดูน้องเป่าเหมือนง่ายเลยอ่ะ
ง่ายครับง่าย
ง่ายเหรอคะ
ง่ายง่าย
ใช่ไหมคะโอ้ก็คืออันนี้ชื่อน้องคิโกะใช่ไหมคะ
ครับคิโกะ
พี่แป้งข้องใจเมื่อไหร่ทำไมคิโกะนี่คือยังไงคะ
อ๋อคิโกะนี่ก็
คือชื่อตั้งแต่เราเกิดมาเลยหน้าตาเราแบบออกมาเป็นโซนญี่ปุ่นหรือยังไงคะ
เอ่อไม่ใช่ชื่อมันตั้งแต่เกิดครับ
ค่ะ
ก็
ชื่อในวงการ
ครับก็
เป็นยังไงคะ
อืม
เล่ายาวนะเรื่องนี้
ชอบดูการ์ตูนใช่ไหมเห็นบอกว่า
ชอบดูการ์ตูน
เออ
เป็นคนชื่อนี้มาจากญี่ปุ่นนะ
ความจริงแล้วไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับการ์ตูนครับ คือบุคลิกเขาเหมือนกับจิ้งเหลนชอบดมรองเท้า
ค่ะ ซึ่งคิโกะตรงไหนอ่ะ
ภาษาภาษาบ้านผมคิโกะนี่ก็คือคีโกะนะครับ
เฮ้ย
แปลว่าจิ้งเหลนจิ้งเหลนครับ
อ๋อ
อ๋อคิโกะเพี้ยนมาจาก
ไม่คือคือภาษาอีสานเขาจะเรียกจิ้งเหลนว่าขี้โกครับ
ขี้โก
อ่า
ขี้โก
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้น้องเป็นชื่อคิโกะเลยเกรงว่าจะแบบน้องจะอายนิดนึง ก็เลยปรับแต่งให้มันดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นขึ้นมาอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ซึ่งขอบอกเลยว่าน่าภาคภูมิใจมาก
ค่ะ
กับเยาวชนรุ่นใหม่ ถือว่าอายุกันยังน้อยอยู่เลยที่ที่เล่นดนตรีพื้นบ้านได้ดีมาก
อืม ค่ะ
วงหนึ่งเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็หาได้ยากมากสำหรับปัจจุบันนี้
ใช่ อืม
นะครับแต่ละที่มารวมแต่ละคนมารวมตัวกันได้ไงถึงเกิดมาเป็นวงเป็นตาครับ
ครับก็คือผม
เดี๋ยวให้น้องน้อง
ครับ
นำ
ก็คือผมกับพี่หยกลูกหยีก็คือผู้จัดการของพวกเรา
ค่ะ
ครับ
เริ่มแรกก็คือพี่หยกเอาผมมาปั้นประมาณ สี่ห้า ปีครับ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับอาจารย์ยีนศิลาแรงก็คือผู้บริหารค่ายเจ้าพระยาครับ
อืม
อาจารย์ก็มีโปรเจกต์ว่าจะทำเป็นอ่าลูกทุ่งวงล็อกอีสานครับก็เลยพี่หยกก็เลยรวมเพื่อนๆมาเป็นวงเป็นตาครับ
ค่ะ อืมก็คือตอนแรกคือเป็นเพื่อนกันก่อนอยู่แล้ว
ไม่ครับไม่ได้รู้จักกัน
เพิ่งรู้จักกันเลยอ๋อดูเหมือนรังเกียจเพื่อนนะคะไม่รู้จักกันมาก่อนได้ยังไง
ไม่รู้จักกันเลย
อ่า
ไม่รู้จักกันเลยแสดง
อันนี้ สนิทรักกันใช่ไหมคะสนิทกันเนาะ
สนิท
ไม่รู้จักกัน
สนิทมาก
เออไม่รู้จักกันแสดงว่ามาแต่ละคนมากันต่างที่
ใช่มาคนละที่ครับ
อ่ะร้องนำกันดีกว่าคุณบอยคุณบอย
ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง คุณบอยจากไหน
เอ่อผมมาจากร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
อ่า
คนละเอ็ด
ค่ะด้านนี้ล่ะคะคุณนฤทธิ์
ครับผมกรุงเทพแต่ว่าแม่อุบล
กรุงเทพ
ลูกครึ่ง
เป็นคนกรุงเทพ
ลูกครึ่งนะครับ
เห็นสายตาน้องเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดทานน้องเป็นคนกรุงเทพนะเออ
อ่ะ
ผมศรีสะเกษครับผม
อ๋อศรีสะเกษ
ค่ะ
ศรีสะเกษ
นครพนมครับ
โกกิโกะนครพนม
แฟลตนะครับ
น้องแฟลต
นครพนม
เหมือนกัน
อืม
ก็มารวมตัวกันนะคะ
อืม
มารวมตัวกันครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้พบเจอกันเนี่ย เป็นไงบ้างคะแบบคุยกันรู้เรื่องไหมเอ๊ะยังไง คนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็แรก ๆก็เอ่อก็มีความคิดที่ไม่เข้ากันบ้างครับ
ค่ะ
แต่เราก็อยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรก็คุยกันก็ไม่น่าไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืมก็คือแนวทางของแต่ละคนคือก็เป็นแนวร็อกอีสานอยู่แล้ว
เป้าหมาย เป้าหมายเดียวกัน
เป้าหมายเดียวกันเนาะอืมนะ
ทีมงานแอบกระซิบเราบอกว่าเพลงนี้เนี่ยซิงเกิลแรกของเขาชื่อว่าเพลง
เปิดตัวแฟนใหม่
เปิดตัวแฟนใหม่
แต่ที่สำคัญกว่านั้นหนึ่งในสมาชิกในวงเขาเป็นคนแต่งด้วย
เหรอ
ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้อ่ะ
ใคร คะคุณ
ครับ
อ๋อคุณสดใสเหรอ
คุณสดใสเองนะคะ
ก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสในการโชว์ฝีมือในการเขียนแล้วก็เรียบเรียงนะครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ผมทำ demo ขึ้นมา แล้วก็ให้บอยมามาช่วยร้องไกด์แล้วก็ส่งให้อาจารย์ยีนศิลาแรงเป็นคน
ค่ะ
อืม
รับฟังแกก็บอกว่าโอเค งั้นก็ทำทำเพลงนี้แหละ ตัดสินใจว่าทำเพลงนี้
ค่ะ คือเป็นคนที่ชอบแต่งเพลงไว้ก่อนอยู่แล้วไหมคะ แต่งไว้หลายเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้วก็มาเป็นเพลงนี้เปิดตัวเปิดตัวแฟนใหม่
เปิดตัวแฟนใหม่
โอ้
แล้วก็ได้อาจารย์สมชายสุทธิมาย
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์เอกปริวัติมาช่วยในการขัดเกลาเนื้อร้องแล้วก็เรียบเรียง
อืม
ส่วนเอ่อรายละเอียดต่างๆนะครับ
ค่ะ
ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ในการเขียนเพลงเขาบอกว่ามันต้องเขียนมาจากแบบ inner มันก็แบบว่าจากคนรอบข้างจากแรงบันดาลใจอะไรเงี้ย เพลงนี้แต่งมาจากยังไงคะ
ก็ก็จริงๆก็ประสบการณ์จากจากเพื่อนๆจากคนรอบข้างนี่แหละฮะ
หรอ
ใช่
หรอ
ตัวเอง
เดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนโหทำไมคะ
ประสบการณ์ประสบการณ์จากใครครับในวงคิโกะป่ะหรือแบบ
ยังไง
หรือว่านักร้องนำอย่างคุณบอก
ประสบการณ์จากเพื่อนแต่ว่ามีมีน้ำตาเล็ดออกมา
เอ
อืมนะ
เปิดตัว
แฟนใหม่
แฟนใหม่
อืม
ใครไป
คือ
ฮะ
ทำอะไรให้เราช้ำนะคุณสดใสครับ
คือ ก็คือว่าเนื้อหาก็ประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไม่มีคนใหม่แล้วอะเขาแอบซ่อนเก็บไว้อยู่
ค่ะ
อืม
ไม่ให้เรารู้แต่เรารู้แล้วแหละ
อืม
ว่าเขาจริงๆเขาใจเขาไปทางนั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อืม
เราก็เลยบอกให้เขาแบบว่าเปิดตัวคนนั้นของเธอออกมาซะเราจะได้แบบว่าไปจากชีวิตเธออะไรอย่างนี้
อืม
อิน
ครับ
คือเป็นเพลงเศร้าเนาะอินนี่ใส่
อิน
เป็น moment ที่แบบ
แว่นไม่ใช่อะไรนะน้ำตาคอน้ำตาคออยู่
เป็น moment ที่แบบ แบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครมีใครจับมามาพูดมาคิด
ขอทิชชู่
ค่ะ
มาเขียนนะฮะ
หน่อยนะฮะ
เออเออเออ <laughs> ก็เป็นแบบเป็นเพลงแบบหืมเรียกว่าเป็นผู้ชายนี่ก็พระเอกพระเอกเลยเนาะใช่ไหมคะ
ครับครับเป็นเป็นเป็นเสียใจแบบแต่ไม่ฟูมฟายฮะ
อืมไม่ฟูมฟายก็แบบไปเถอะ
อืม
ประชดหน่อยอะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่
ชอบแต่งชอบแสดงว่าชอบแนวนี้อยู่แล้ว
ใช่ประมาณ
เป็นคนดราม่าไหมในวิติดดราม่าไหม
นิดนึงครับ
นี่นึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
แต่จริงตลก
ไม่นี้นะ
ไงอะคะ
มาก <laughs>
มากเหรอ
อ่ะหลังจากที่มาให้คุณบอยแล้วคุณบอยพอเออเราได้เห็นเนื้อเพลงนี้ครั้งแรกรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกแบบเอ่อเราก็เคยอกหักมาเหมือนกันครับแต่ก็
อืม
อ่านเนื้อเพลงแล้วก็ ก็โอเคครับ
อินเลยไหมอินเลยไหม
อืม
อินเลยครับ
อืม
<laughs> เขาเข้าใจชีวิตเขาเลย
ค่ะ
อันนั้นคือในส่วนของเนื้อหาของแนวเพลงของเพลงที่ที่คุณสดใสได้ได้แต่งเพลงนี้ออกมา
<laughs> ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องดนตรีกันบ้างดีกว่าโอ้โหดนตรีมันมากมายหลายชิ้นเหลือเกินครับพี่ครับ
ค่ะ มันดูผสมผสานหลายอย่างเหลือเกินนะคะดนตรี
มีมีอะไรบ้างครับเนี่ยกีตาร์
กีตาร์
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้วันวันที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมมาเป็นโฟล์ครับ
มี
อ๋อเป็นเป็น
จะ
ค่ะ
โฟล์กแบบย่อมย่อม
อ่าย่อมย่อมครับ
ใช่จริงๆก็
อ๋อ
แต่ถ้าหางานเนี่ยจัดเต็ม
เป็นแบนด์ใหญ่
จัด
ใช่เป็น
ใช่
เต็มเป็น
แบนด์ใหญ่แล้วก็
จัดเต็ม
ภาพร็อกเต็มวงครับโชว์เต็มวง
มี มีเครื่องอีสานผสมอันนี้เป็นพิ
อ่า
อย่างอย่างเช่นอะไรบ้างครับแน่นอน
นแคนโหวต
เช่น
มีมี
มีโบ
มีโหวต
โหวต
โหวต
มีโหวตมีแคนครับ
นะโหวตมี
มีแคน
พิ
แคน
ด้วยครับ
นมีแคนครับ
อันนี้คือหลัก
ใช่แล้วก็พิน
หลักๆเลยครับ
อ่ะพี่พินนี่เหรอ
ใช่ครับอันนี้จะเป็น
ใช่ครับ
พินด้วย
เป็นตำแหน่งเครื่องอีสาน
เคสารคนนี้
คือน้องเล่นเองหมดเลยสามสี่อย่างนี่เหรอคะ
ครับ
เล่นทีละชิ้นอ่า
โอ้อ๋อเล่นทีละชิ้น
แล้วเล่นสามสี่อย่างสามสี่อย่างแล้วค่าตัวเราเพิ่มไหมหรือว่าไง
พี่ก็งงเออ
ก็เท่าเดิมครับ
พี่แซวเล่นพี่แซวเล่น ตายเดี๋ยวโดนหาย
เล่นเป็นหมดเลยเก่งเนาะอืมนะคะแล้วก็เห็นทีมงานเราบอกว่าเออ
เก่งเลยอ่ะ
เขาเนี่ยคุณสดใสเนี่ยคือ
อืม
มีการเป็นร้องเลยนะร้องกลอนใช่ไหม
พี่เป็นอืม
ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรคะคุณสดใส
อ่าฮะ อ๋อ
กรลำปะ
กลอนลำ
อ๋อบอย
กรลำไหม
กลอนลำอ๋อจะเป็นน้องบอย
อันนี้เป็นเป็นบอยเป็นบอย
อื
ใช่ไหมคะอืม
เป็นบอย
ม
ก็มีโอกาสได้ไป
กลอนลำนี่มันคือยังไงคะเล่าให้พี่แป้งฟังนิดนึง
กลอนลำก็คือเอ่อศิลปะวัฒนธรรมทางอีสานครับซึ่งเป็นการร้องหมอลำก็เหมือนร้องเพลงแต่ว่ามันจะมีการเล่นลูกคอเอื้อนเสียงอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม คือเราร้องกลอนลำมานานแล้ว
ใช่ครับประมาณห้าปีแล้วครับก็ รู้จักกับพี่หยกพี่หยกก็พาไปเรียนร้องหมอลำกับคุณแม่อรสาแสงเพชรที่
โอ
อ๋อ
ยโส
้
นี่บอยเรียนร้องหมอลำด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ยากไหม
ก็ยากครับ เริ่มต้นก็ยาก
รู้ความสามารถเขาเยอะมากเลยเนาะนะทีมงานบอกว่าไหนๆวันนี้มาทั้งทีแล้วเนี่ยอยากจะให้นะคะน้องบอยโชว์สักนิดนึงสักท่อนหนึ่งนะคะวันนี้เตรียมมาด้วยพิเศษเฉพาะไทยไทยคลับเลยใช่ไหมคะ
เออ
ได้ครับ
นี่อ่ะเป็นการร้อง
ครับผม
กลอนรำใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะปรบมือให้บอยเป็นตาครับ
โอเค อ่ะมาเลยค่ะ
งานครับ
โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย เอาละฮะนี่พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วว่าคุณเด้อคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านคุณแก้วสามประการ ในมือนี้จงมาดลบันดาลให้ผู้ขาลำดี แล้วว่าคุณเด้อคุณคุณพระแม่ธรณี จงมาปกจงมางุ้มจงมาคุมมาบัง จงมากัง มา เหลื่อม ยามเหียม รอง โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย ละแม่นว่าเดินายผู้สาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมคุณครูองค์บานสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมคุณครูองค์บานคุณอาจารย์ข้าขอยกใส่เก้ายามเข้าสู่สนามทุกทิศข้าเสาแบกกำให้มาลำน้ำปกโอ้ยคุณพอเปรียบเสมือนมวยชกผู้แข่งลำวันนี้โลกีกวงปัตตภีเพิงแผ่นอินพมยมแผ่นขอขมาผู้ซอยของปัญญาเสื่อมต่อเสียมเทียมแทบเท่าแห้งเคืองไพศาลทั้งบาดาลคุณขุดนาคเน่าในเตาจอมใจเจ้าท้อละนี่เป็นแม่ให้มาและลำจ้องผู้ปองไหลภายมันต้านผู้ขาบัดล่างหาเขาลองสาธุเดอกะยาได้ทองถึงคิงเมตมนกลมกอมคุณครูพร้อมคุณสวยครอบครัวสาธุเดออ้อมหาลารวยกับนิยมคมได้ละคนให้แหนตีนเหยียบแป้นให้เป็นแผ่นเล็กแดงแห้งเด้อพอแห้งพอปานเจ็ดสารปราบม่านทั้งคายคุณไม่ฝ่ายที่คุ้มค่ายหอปองกาละเวกหำห้องมาเข้าใส่หูบอลบ่หูผิดเหตุของธรรมสาธุเดอจงอโหสิกรรมแก่กับผมห่มดน คุณครูตนครูกลางสอนสั่งมานั่งเกตเก้าอย่ามองเศร้าอ่อนเยาออกปากเว้าให้ไหลเลื่อนปานลดกลุ่มหมู่คนแซวทนสื่นส้มหัวซองเสียงคนห้องปานสิห่มโหคุณลุงและป้าผู้อาเอ่ยออกเอาขอให้เขาละมาซอยดัดแปลงกะยาได้แข็งกายาท่าทางการฟ้อนอาจารย์ขาพ่อสมยงเป็นเสือให้คนลือสถานพ่อปานฟ้าลงบน ลงบนพ่อปานฟ้าลวงบน ครับ
โอ้โห สุดยอดมาก
ไม่ได้ขนแขนลุกอย่างเดียว
ใช่ไหม
คือลุกมาตั้งแต่นี่ลุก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 ฟูลุก
โอ้ลุกหมดเลยพี่
บอกเลยว่าต้องแบบ
ขนหัวขนหัวลุกเลย
เป็น เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ฟังคุณ
ตอนที่
คือไม่เคยมีโอกาสได้ฟังก่อนไหมเขาบอกว่าสมัยนี้หาฟังได้ยากมากๆกับการลำกลอนนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการปรับเป็นลำซิ่งหมดแล้วด้วย
เออ
ครับ
อ๋อ ถือว่าดั้งเดิมมากๆนะ คือตอนนี้ยังร้องอยู่ด้วยใช่ไหมคะคุณบอย
ครับว่างๆพวกเราก็จะไปเล่นตามตลาดนัดครับเป็นหมอลำเปิดหมวก
โอ้ เหรอ
อ๋อเปิดหมวก
ครับ
เก๋นะหมอลำเปิดหมวก
แล้วก็ตังค์ที่ได้มาช่วยเหลือพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวคุณอยู่นอกวงเขา
ไม่เกี่ยว อ๋อไม่เกี่ยวหรอกดนตรี
เออ
เยอะแยะขนาดนี้โอ้โหมีทั้งดนตรีสากลแล้วก็ดนตรีพื้นบ้านอย่าง
ค่ะ
อีสานเนี่ยแล้วอย่างนี้เพลงเพลงนี้ใครเป็นคนเรียบเรียงดนตรีอะครับ
อืม
อ๋อจริงๆก็ผมครับ
นี่
อุ้ย
<laughs> ก็
จริงจริงเหรอ
หลายเพลงจังเลยคุณ
เฮ้ย
ใช่ไหม
<laughs> อ๋อหมายถึงเพลงเพลงกลอนรำหรือเปล่าฮะ
นะคะ เพลงเพลงก่อน
เพลงเพลง
หมายถึงหมายถึงเพลงเปิดตัวหรือว่า
เพลงเปิดตัวเปิด
อ๋อใช่ครับ
อืม
ตัวแฟนใหม่จริงเหรอ
ใช่ครับเรียบเรียงเองครับ
เฮ้ย
ก็ก็ปกติก็รับเรียบเรียงเอ่อ เอ่อส่วนตัวอยู่แล้วครับ
อ๋
อื
เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
อ
ม
นี่
นะ
อยู่กันห้าคนนี่ รายได้ไม่ต้องไปไหนเลยนะฮะเนี่ยฮะ
<laughs> ลงตัวนะวงนี้นะคะแล้วก็
ลงตัวเลยทีเดียว
ครับ
พูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดบ้างดีกว่านะคะที่เปิดตัวออกมาแล้วคือเปิดตัวแฟนใหม่
ครับ
แฟนใหม่
คือตอนนี้เนี่ยเรามีการปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้เห็นบอกว่าทีมงานของเรามีบรรยากาศเบื้องหลัง
อืม
เอ็ม วี มาให้ดูด้วยนะคะอ่ะขอดูหน่อยละ
ครับ
อืม
กันนะคะบรรยากาศเบื้องหลังเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ที่ไปเก็บภาพกันมาบอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยนะคะในอ๋อนี่ เอ็ม วี นี้เนื้อเรื่องเป็นไงบ้างคะคุณบอย
ในเรื่องก็จะประมาณว่า เราเป็นแฟนกับผู้หญิงคนหนึ่งครับแล้วก็
ค่ะ
อ่าเขาก็แอบไปคบกับผู้ชายคนอื่น
อืม
ครับ
คุณบอยเล่นเองได้ไหมเรื่องนี้
ใช่ครับเล่นเองครับ
เน่เล่นเองด้วยเล่นเองด้วย เล่นเล่นกันทั้งวงเลยไหมคะ
อ่าผมผมเล่นเป็นเล่นเส้นเรื่องคนเดียวครับ
หรือ อ๋อ นะคะ ถ่ายทำยากไหมคะ ในการถ่ายทำถือว่าเป็น เอ็ม วี ตัวแรกของเราเลยไหม
ใช่ครับเป็นเป็นครั้งแรกของพวกเราก็ยากครับ
เขินไหมเขินไหมเขินไหม
ไม่เหลือ
นี่
นี่ ดูดูดูเจ้าคิโกะดูเจ้าคิโกะโอ้
ไหนไหนพี่โกพี่โก
เป่าโหวตเขาเรียกโหวตนะพี่พี่พี่เฟรมพูด
ครับ
ใช่
ไม่ผิดนะ
นะ
ครับใช่ครับ
เป่าโหวต acting อุ้ยอู้
ใช่ครับ
อืมพี่โกอันนี้เขินไหมลูกเขินไหม
อู้อู้
อ๋อก็ไม่เท่าไหร่ครับ
เฉยๆนะไม่เท่าไหร่
เหรอ
ไม่เท่าไหร่นะ
เออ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 ถ่ายทำนานไหม
เออนะ
ประมาณวันหนึ่งครับตั้งแต่หกโมง
วันหนึ่งวันหนึ่งนะ
วันเต็มเต็ม
เช้าถึงสี่ทุ่ม
อืม
วันหนึ่งเต็ม
คิดว่าในมันจะมีฉากไหนไหมคะที่เราคิดว่าอู้มันยากจังเลยมันหลายเทคแล้วเกินอะไรเงี้ย
น่าจะฉากที่
ของน้องบอย
กอดนางเอกครับ
ก่อนนางเอก
ๆทำไมอ่ะ
ครับตอน
ทำไมอะคะ
เราไม่เคยกอดหรือว่าไง
ก็มันมันเขินครับเพราะเพราะว่ามีคนมีคนมอง
เขินนางเอก อ๋อ
ก็บอกบอกทีมงานบอกคุณยุ้ยเลยนะคะว่า เอ็ม วีตัวต่อไปกอดพี่จะได้ไม่ต้องอายอะไรกัน
ค่ะ เออ เหรอ
จัดไป นางจัดไป
อย่างอย่างฉากนี้ก็
ใช่ไหม
อ่ะฉากนี้ฉากนี้
ฉากนี้ฮะ
ค่ะ
ฉากนี้ก็
ฉากนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อฉากนี้เหรอที่ที่บอยเขินเหรอ
ค่อนข้าง
ใช่ครับ
ค่อนข้างหลายเทค
หลายเทคอ๋อ
อื ม
ทำไมถึงเขินอ่ะ
ก็
คือถ้าไม่มีคนดูจะไม่เขินใช่ไหม
ตื่นเต้นครับ
ถ้าไป
ใช่ครับไม่ไม่มีคนดูก็จะไม่เขินครับ
เออ
แต่แต่พี่ๆที่มาก็เป็นกันเองครับค่อนข้างจะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ พี่ทีมงานก็
ก็
กันเองก็เลย
อ่า
ลดความกดดันลงไปเยอะเลยครับ
อืม ถ่ายทำที่ไหนคะเนี่ย
ที่โรงสีมีนบุรีครับ
อื
อื
ม
ม
ลงสีเขา
เนาะ
แล้ว
เป็นเป็นลงลงสีข้าวเก่าเป็น
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้น บอยก็คืออีกหนึ่งตัวละครของคนนี้เลยนะเพราะว่าคุณสดใสเป็นคนเขียน
ครับ
เนื้อเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
คุณบอยกำลังสวมวิญญาณความเป็นเขา คุณบอยรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงเพลงนี้ที่ที่เราได้มีโอกาส ไปเจอกับ moment ที่แฟนเรากำลังจะไปมีผัวเอาคำว่า
อืม
เราไปมีผู้หญิงคนอื่น
แฟนแฟนแฟนเออ
อะไรไปมีผู้หญิงคนอื่นแล้วเราต้องรั้งเขาไว้
ครับ
เออเออ
รู้สึกยังไงบ้าง
ธรรมชาติของผู้ชายก็คือความอกหักนี้ก็มันก็คือความบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับ
จ้ะ
ยิ่งยิ่งยิ่งไปเล่น เอ็ม วี นี้ก็รู้สึกอินกับเนื้อหาแล้วก็
อืม
รู้สึกเจ็บปวดจริงๆ
อือหือจะขนาดนั้นนะ
จินตนาการว่าถ้าเผื่อเราแฟนเราทิ้งเราแบบนี้เราก็คงจะรู้สึกแย่แบบ
สรุปไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
เออนะก็ถือว่าตอนนี้ก็ปล่อยออกมาเรียบร้อยนะ เอ็ม วี ของเรานี่ปล่อยออกมานานหรือยังคะ
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
ประมาณนั้น
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ครับผม
อืมกระแสการตอบรับเป็นไงบ้างคะน้องบอย
หนึ่งเดือน
กระแสการตอบรับก็แค่มีคนรู้จักพวกเราก็โอเคแล้วครับ
อืมอันนี้ก็แบบหลังจากที่เราปล่อยไปแล้วก็เริ่มมีแบบเริ่มมีคน
ครับผม
feedback กลับมาว่าเอ้ย เอ็ม วี น่ารักดีเพลงเพราะอะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
ก็มีบ้างครับ
แล้ว
ครับผม
อืม
มีคอมเมนต์บ้าง
มีคอมเมนต์
ครับ
ครับครับก็
ใช่ไหมคะอืม
เราก็หายเหนื่อยเนาะ
นะ
ก็ส่วนมากก็เป็นแง่บวกก็เออรู้สึกว่าชื่นใจขึ้น
เราก็
อ
เราก็
ืม
ก็ขอบคุณ
หายเหนื่อยกับการทำงาน
ครับขอบคุณแฟนเพลงครับ
แฟนเพลงที่ติดตามพวกเราครับ
อื
อ
มนะคะ
ืม
ก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ตัวแรกของศิลปินวงนี้กันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะ ถามนิดนึงว่าวันนี้เรามีเพลงของเราละมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนยังไงบ้างคะน้องบอย
ก็รู้สึก
วันหนึ่งเราเคยคิดมาแต่เด็กมาเฮ้ยโตขึ้นมาฉันต้องมีอัลบั้มของตัวเองมีซิงเกิลปล่อยออกมาอย่างเงี้ย
ครับ ก็ตอนเด็กๆก็ยังไม่คิดครับมาคิดตอนที่เอ่อเริ่มร้องเพลงก็คือตอนม
อืม
ห้า
ค่ะ
อืม
ก็อยากมีอัลบั้มมีผลงานเป็นของตัวเองครับ
ตอนนี้อยู่มอะไรแล้วครับ
ตอนนี้ปีสี่แล้วครับ
ปีสี่อ๋อยังเด็กอยู่เลย
อ๋อพี่ ก็ตอนนั้นเป็นแรงบันดาลใจเริ่มจุด
นะคะ
ใช่ครับ
ประกายตอนมห้า
ครับ
อืม
อืมมันต้องมีอะไรให้ทำให้เราอยากเป็นศิลปินสิ
ครับก็ ตอนแรกผมก็เริ่มต้นก็คือร้องเพลงในห้องน้ำครับ
อืม
ผมไม่ได้เอ่อคิดว่าจะเป็นศิลปินอะไรก็คุณพ่อได้ยินก็เลยพ่อก็เลยพาไปประกวดร้องเพลงครับ
อืม อื
ด้วยความ
ม
เนาะ
ที่แบบว่าพ่อชอบเราก็เลยทำตามพ่อแล้วเราก็ทำตามเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็เกิดความชอบมันซึมซับมาเรื่อยๆครับ
อืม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 
แล้วเราก็เกิดความชอบก็คืออยากอยากที่จะมีผลงานของตัวเองอยาก
อืมทั้งนี้นั้นก็เกิดจากความสามารถของเราด้วยแหละนะครับถ้าต่อให้คุณพ่อหรือว่าใครส่งเสริมถ้าเราไม่เอาหรือว่าเราไม่ชอบสักอย่างเนี่ยมันก็
อืม อืม เราไม่ชอบอะไรเงี้ยเนาะอืม
มันก็ไม่ทำไงเพราะเราไม่ชอบแต่เนี่ยด้วยด้วยตัวเราเองด้วยที่ที่เรารักแล้วก็
อืม ค่ะ
มันมีอยู่ข้างในแต่ว่ายังไม่มีคนจุดประกายเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณพ่อคือแรงบันดาลใจและเป็นคนจุดประกาย
อืมอืม
ครับ
อืม
ในแล้วก็เล็งเห็นความสามารถของเรา
อืมอ่ะคราวนี้ถามด้านหลังมานี้ดีกว่านะคะน้องกิโกะเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ เอ็ม วี ของเราปล่อยออกมาละ
อืม
โอ้โหไม่เคย acting หนักขนาดนี้
โอ้พี่นึกว่าธรรมชาตินะคะน่ะไม่เห็น acting เลยอืมเรียกธรรมชาติเชียว
ก็ ก็
เออ
นะเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกรู้สึกรู้สึกดีใจครับที่แฟนคลับ มีแฟนคลับ
อื
ตอบรับดี
มน้องดีใจนะคะแล้วก็น้องแฝดล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
อืม
รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าครับในการ
อืม มีคนทักเราไหมเฮ้ย
ทำเพลง
เอ็มวีอะไรเหรอ
เมื่อวานเมื่อเมื่อวานไปเซเว่นก็มีคนทักครับ
ทักว่าเฮ้ยนี่เป็นตานี่นะทักว่าอะไร
ทักว่า
ถามว่า
คะ
เขาก็ต้องจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
ศิลปะคือไหมคะทักทุกคนไหมล่ะ
แอล
ไม่
แม่
ไม่ตอนแรกถ้าบอยเขาเล่นต่อเนี่ยฮะ แต่ว่า ไม่กล้าเลย กลัวเราดู พี่ไม่ดู
หนัก
นะ
เล่นมาเลย
แล้วเดี๋ยวเริ่มมีแฟนคลับเข้ามาเยอะขึ้นนะเออ
เออเออแฟดเป็นคนพูดเก่งไหมครับหรือว่าปกติแล้วพูดวันละกี่คำเราต้องจำกัดไว้ไหมว่าวันนี้เราจะพูดกี่คำหรือว่าไงครับ
ก็
แกอย่าไปว่าน้อง
ก็ไม่อะ
ไม่ได้ว่าถามน้อง
เออ
ในฐานะที่น้องแฟดเป็นคนพูดเก่งไหม
โอ้ ก็ไม่ไม่ครับไม่เก่งต้องพูดว่าไม่เก่งดีกว่าแต่ว่าชอบชอบฟังมากกว่าครับ
อ๋อชอบฟัง
ยะ
อ
เออืด่าเห็นไหมน้องก็ด่ากลับมาว่ามึงอย่า
ม
เดี๋ยว
พูดเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
แล้วผมก็อยากพูดนะคะพี่แต่ว่าผมหา
เออแต่ว่าพี่แย่งพูดหมด
หาจังหวะแทรกของพี่ไม่ได้เลย
อืมชอบชอบฟัง
เออนะ
พี่อยากฟังสด
ใช่ไหม อืม
นะ
ๆอยากฟังสดๆพี่เฟ้นขอหน่อยได้ไหมกับเพลงนี้
อืม แล้ววันนี้เตรียมมาเป็นแบบอะคูสติกให้เราด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่า
นะนะนะ
กับซิงเกิลแรกของพวกเขาจากวงเป็นตากับ
อ่ะ
ครับ
เพลงที่มีชื่อว่า
เปิดตัวแฟนใหม่
เปิดตัวแฟนใหม่
จากวงเป็นตาครับ
คันสิถีบหัวอายอีหลีอย่าปราณีคนที่น้องบ่เอา มือหน้าก็ต้องเจ็บคือเก่าเมียนอายโลดสาวเปิดโตเขาให้สมใจ เขาเป็นผู้ใดแฟนใหม่ของน้องพาเขามายองโลดหัวใจอายสร้างเถาะของที่ใช้มานานมันคงบ่เราใจ เป็นหน้าจังใดแฟนใหม่ของเจ้า อยากเห็นหน้าเขาคนยาเจ้าไปเฝ้าเปิดตูคนที่เจ้าซ่อนไว้ อายสิได้ไป ให้พ้นความหักของเจ้า เฝ้าเปิดตูคนที่เจ้าซ่อนไว้ อายสิได้ตาย ให้พ้นชีวิตของน้อง ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
สุดยอดเลยนะคุณนะอืม
ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ
สดๆเลยเสียงแบบมีพลังมากแล้วคือดนตรีเลยเนี่ยโอ้โห
เออ
จัดเต็มแน่นอน
เสียงเอาโกยมาจากไหนนักหนาครับเนี่ยโกยมาตั้งแต่ตะตุ่มเลยหรือเปล่า
พลังเสียงแน่นมาก
ดูครับ
กับเพลงนี้นั่นเองนะคะเปิดตัวแฟนใหม่
ยอดมาก อืม
ครับผม
อืมนะคะ
เพิ่งได้ฟังสดๆแบบใกล้ๆวันนี้แหละกับวงเป็นตา
ค่ะ อืม
สุดยอดมากครับสุดยอดมากสุด
นะ
ขอบคุณครับ
ยอดมากสุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
อ่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะหรือว่าเจ้าพงเจ้าภาพเนี่ยดูอยู่นะคะอยากจะ
เจ้าพงคือใครครับ
ก็เป็นคำสั่งของเจ้าภาพเออดูอยู่อยากติดต่อการแสดงนะคะของศิลปินวงเป็นตาติดต่อที่เบอร์อะไรคะคุณบอย
อ่า
ก็เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ
อืม
ครับผม
เอาเบอร์
อ่ะพี่เฟรนโทรให้น้องหน่อยค่ะ
ศูนย์สองสองสี่หนึ่งสี่สี่เจ็ดสองนะครับติดต่อ
ค่ะ
ครับ
วงเป็นตา
อืม
ครับผม
นะครับศูนย์สองสองสี่หนึ่งสี่สี่เจ็ดสอง
ค่ะรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยก็มีรหัสดาวน์โหลดเพลงแล้วด้วยใช่ไหมคะสำหรับเพลงของเรารหัสอะไรคะ
ใช่ครับ ดอกจันสี่เก้าสอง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 สี่สี่สี่ครับ
อ่ะแฟดแฟดรหัสอะไรนะ
อืม
แปดแปดนะ
แฟด
ดอกจันสี่เก้าสอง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 สี่สี่สี่ครับ
เอ
อ่า
เออ
อ
คิโกะ
คิโกะคิโกะ
ดอกจันสี่เก้าสองสองสองกดสี่สี่สี่ครับ
โอเค
เอออันนี้เบอร์เดียวกันใช่ไหมที่สามคนที่พูดเนี่ย
มาดูกัน
อ๋อ
มาดูกันเดี๋ยว
ไปคนละเบอร์หรือยังไง
ไม่พูดเบอร์ดาวน์โหลดกล้วยหอยโข่งเหรอ
ไม่เหมือนกัน ไปมาเดี๋ยวติดเบอร์ติดของพี่กล้วย
ไม่เป็นไรค่ายเดียวกัน
ใครเดียวกันไม่เป็นไรนะเออ
เออ
พี่สาวพี่สาวครับ
แล้วเสร็จแล้วเสร็จเสร็จงานก็ไปรับ
พี่สาว
รับ
รับปริญญาของกล้วย
อ๋อน้องกล้วย
ครับ
ด้วย
อ่ะพูดพูดหน่อยพูดหน่อย
เออ
กล้วยกล้วยรับปริญญาใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่มหาวิทยาลัย
ใช่
ก็
รามคำแหงครับ
รามคำแหง
รามคำแหงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เชิญ
แฟนคลับ
ครับ
บ่ายสอง
เชิญชวนแฟนคลับ
เชิญชวนแฟนคลับด้วยไป
บ่ายสอง
ครับ
ไปเป็นกำลังใจไปให้กำลังใจ
ใช่
น้องกล้วยแล้วก็ไปเจอกับวงเป็นตาได้
อืม
ครับ
ได้ครับ
อืม
ไม่แน่เขาอาจจะไปยืนเล่นดนตรีแสดงความยินดีกับพี่กล้วยก็ได้
ไปเล่นไหมไปเล่นดนตรีไหม เอ
ครับผม
เอ
อใช่ไหมใช่ไหมนะคะ
อ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แล้วก็เอาเป็นว่าท้ายนี้นะคะอยากจะให้ศิลปินของเราค่ะฝาก
มิวสิกมูฟเอนเตอร์เทนเมนต์
ถึงผลงานนิดนึงก็แล้วกันนะสำหรับซิงเกิลแรกของตัวเราเองเลยเปิดตัวแฟนใหม่อ่ะให้น้องบอยเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะ
ครับก็ซิงเกิลแรกเปิดตัวแฟนใหม่นะครับก็เป็นความฝันของพวกเราที่จะมีซิงเกิลของตัวเองวันนี้ก็มีผลงานแล้วครับก็ฝากแฟนเพลงและพี่น้องสุขุสุขคนนะครับฝากติดตามวงเป็นตาแล้วก็ ซิงเกิลแรกของพวกผมวงเป็นตานั่นเองครับชื่อเพลงว่าเปิดตัวแฟนใหม่ครับผม พี่น้องสามารถติดตามได้ทาง
นะครับตอนนี้ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่าเปิดตัวแฟนใหม่นะครับทางเจ้าพระยา Channel นะครับแล้วก็ทางติดตามข่าวสารได้ทางที่ Facebook นะครับ
ค่ะ
วงเป็นตาแล้วก็เจ้าพระยานะครับเจ้าพระยาเรคคอร์ดนะครับ
ภาย
อืม
ส่วน
ใต้ภายใต้
ภายใต้สังกัด Music Move Entertainment นะครับอ่าแล้ว
Music Move Entertainment
อืม
ก็ตอนนี้ก็เลขดาวน์โหลดที่บอกไปนะครับดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสอง
สองกดสี่สี่สี่
กดสี่สี่สี่นะครับหรือจะเป็นทาง เคเค Box Deezer
โทรออกไหม
อืม
อย่าลืมกดโทรออกนะ
นะครับ iTunes อ่าโทรออกเติมเงินด้วย
ค่ะ
และและที่สำคัญตอนนี้ก็ฟังได้แล้วทาง
เอาให้ครบ
Line Music อ่า Line Music ก็มีเพลงของพวก
เอาล่ะ
ค่ะ
เราด้วยเช่นกัน
ครับ
เดี๋ยวพี่เฟรนโหลดเลย
อ่า
อ่าเรียกว่าหลากหลาย
ครับ
ใช่ครับ
ช่องทางเนาะตอน
หลายช่องทาง
แต่แต่ว่าตอนนี้บอยโอ้โหตายแล้วทำไมทำกับน้องพี่เฟรนอย่างนี้ล่ะล่ะ
นี้นะคะ
อ๋อ
เป็นผัวของพี่เฟรน
คุณ น้องเขารังเกียจ
อยู่อยู่อยู่ใกล้พิธีกรสวยแล้วตื่นเต้นนะครับ
นะ
ฝั่งไหน
ฟังไหม
ฝั่งนี้
หลัง
เอางี้ พี่ยุ้ยเดี๋ยวเฟรนโหลดเลยยี่สิบโหลด
เออ แหมยี่สิบโหลด นะ
เพราะเพลงไม่โหลดตัวเองเลย
อะไร
เอาล่ะวันนี้เต็มอิ่มมากๆแล้วก็เราก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นไปเป็นมาสมาชิกทั้งห้าท่านในวงเป็นตานะครับเรื่องราว
ค่ะ
กว่าที่จะเดินมาจนถึงวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ละคนมีความสามารถก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็เป็นศิลปิน
อืม
เป็นนักดนตรีที่สร้างความสุขให้กับแฟนเพลง
ครับ
ผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ต่อไปเป็นกำลังใจให้จากวงเป็นตาครับ
ขอบคุณ
อ๋อ
นี่เอาวันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณต้นสังกัดด้วยเจ้าพระยาเรคคอร์ด
ค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อ
เลยครับ
สังกัดมิวสิก
สักครู่นะคะก็เห็น เอ็ม วี เอ่อไปแวบๆแวบๆแล้วแต่ว่าทีมงานบอกว่าเอ๊ะอยากจะขอเปิดแบบตัวเต็มจัดเต็มให้เลยเดี๋ยวเรามี
ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้เปิดให้แน่นอนนะคะเปิดตัวแฟนใหม่จากศิลปินวงเป็นตาค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง